ทุกคนนะครับสู่ร้านเฮือนหิมหองนะครับผม ก็ฝากสวัสดีช่องเฮียสอนะครับผม เอฟ ซี เมื่อ เอฟ ซี เฮียสอมือใหม่หัดร้องนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ
ไม่รักไม่ชอบ
พยายามในทาง ที่ตั้งริมทาง เด็กหญิงปางกำลังคุยเคีย เป็นประจำหน้าบ้านผัวเมีย ที่นั่งดู เหมือนพลเมืองดี
อ้าวพี่
ยังไม่รู้จะได้อะไร เปลือกลำไย หรือซองบุหรี่ อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆ หนูอยากจะมี น้องตุ๊กตา ถ้าได้ดังฝัน จะรีบเอาไป อวดวินัย ลูกชายของป้า ถ้าแขนไม่ครบ ไม่มีลูกตา จะให้ลุงมาช่วยเสริมเติมแต่ง
มาเช่นมาเช่น
ในทาง ตั้ง ตั้งอยู่ใจ ที่ใส สะอาด ว่าต่อเติม เพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่ว ตามซอกซอยของเมืองมัวมัว มือน้อยน้อยค่อยค่อยคุยเคีย ก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับเพลง เพลงเด็กหญิงปางนะผมไว้จะเจอผมใหม่ใน บทเพลงถัดไปนะครับผม สวัสดีครับผม
อ่า อ่า
เด็กหญิงปู
เฮียสอหันร้อง
บ่เอาบ่ร้อง ไม่ร้องไม่เกี่ยวไม่เอา เดี๋ยวลงไปลงโซเชียลแล้วเมียกูเห็นที่ได้เลย
ยกเว้นช่องคลอดนะครับช่องนี้ ยกเว้นช่องคลอด
มีจะ
อ๋อยกเว้นช่องคลอด
เออยกเว้นช่องคลอดช่องช่องนี้
เหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยคุย เหนื่อยก็คุย เหนื่อยคุยกันเลยเนี่ย ไปไปแล้ว
ยังในทาง
รู้เรื่อง
ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาด ว่าต่อเติม เพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่วตามซอกซอยของเมืองมัวมัว มือน้อยๆค่อยๆคุยเคีย ครับผมก็ขอบคุณทางร้านด้วยนะครับผมเฮือนเฮียมองครับที่ให้โอกาสดีๆครับผมก็ขอบคุณ พี่
แอนสอนร้อง
ก็ขอบคุณพี่บ๊อบบี้นะครับที่พยายามดีดให้ร้องครับแล้วก็พยายามขึ้นทำนองให้ครับขอบคุณมากครับผม
ไม่เป็นไร โอ้ยไม่ได้ให้กับว่ากล่าวนั่นหรอก